อู้ช่วยด้วย
เดี๋ยวปาระเบิดแม่งเลย
ตั้งตั้ง
ปาเลย
รอยิงกัน
ไม่รอรออยู่อย่างเงี้ยครับอยู่อย่างเงี้ยอย่าอย่าขวางกระสุนกันนะ
อู้
อยากอยากยิงคน
คุณนัท
คนวิ่งมามากเลย
ผมอยากได้ปืนกลสักกระบอกมากเลยแม่งเฮ้ยข้างหลังข้างหลังซอมบี้ข้างหลังซอมบี้ ข้างหลังซอมบี้ข้างหลังข้างหลัง
นี่นี่
ใจเย็นข้างหลังข้างหลังด้วย
no
ข้างหลังคุณคุณเจ
กระสุนหมดกระสุนหมดครับกระสุนหมด
ดูข้างหลังด้วยครับดูข้างหลัง ข้างหลังผมยิงเหมือนกันครับไม่เห็นแต่ข้างหน้า มาเยอะมากเดี๋ยวลง
มาเยอะมาก
นี่นี่ยิงโดนกันเองแปลก
ถอยถอย
กลับไปที่ฮอลเลย
แม็กหมดครับแม็กหมด
กลับไปนั่งเคลียร์ที่ฮอ
ไปรอที่ฮอกลับไปรอที่ฮอ
ไปที่ฮอครับแล้วค่อยค่อยมา
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
เข้ามาเดี๋ยวเข้ามาใหม่เข้ามากลับไป
งั้นกลับมา
ใต้ฮอ
อยู่ใต้ฮอก่อนแม็กผมใกล้จะหมดแล้วเนี่ยยืนยิงเลย ตอนในเอามามันไม่ประโยชน์ถ้าไปเปลี่ยนปืน
เจอแม็ก เอ็ม สองสี่เก้ามา
ผมต้องหาแม็กซ์สตาร์ยันแหละ
ไอเป็นฟองยังกระสุนหมดอ่ะ
ผมหยิบปืนนี้มาเพื่อฆ่าล้างซอมบี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยกระสุนมันเยอะ
ขอกำลังวิ่งไปที่หอบังคับ
โอ้โหจัสตินครับแป๊บๆคุณได้กลับไปสี่ร้อยตัวอีกแล้วนะ อ๋ออยู่แล้ว
ได้แค่หกสิบสามโอ้โหก็คือเราเยอะจังวะ
คุณจัสตินเขาฆ่าเร็วเร็ว
เดี๋ยวอีกสักพักแม่ง ตาย
โน่นครับห้าร้อยอยู่ตรงนี้ก็ห้าร้อย
คุณถ้าคุณจะตีตายเพราะฮอนี่เขาเครียด
ผมไม่ค่อยได้ยิงเลยไม่ค่อยได้หยิบปืนออกมายิง
ไม่ให้ช็อตเอาไป
ช่วยด้วย ซอมบี้ข้างหลัง
ปล่อยหมอหมอได้กระเป๋าแล้ววิ่ง
หน้าเลย
ออมไหนมีแม็กซ์สตาร์แน็กไหมนะ
จะไปจะไปลงนอนใครไป
ไม่รู้ว่าแต่ที่ผมมีมีเจ็ดมีหกแม็กอะเอาไหม
อ่ะหกแม็กเลยเหรอผมขอผมสักสองมาสามแม็กก็ได้ขอสักสองแม็กก็ได้
ผม
เนี่ยผม
ซอมบี้บานเลย
ไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมอยู่เนี่ยผมจะใส่คาโมสูตร
ใส่
ใส่ใส่
ซอมบี้
ผมเหลือแปดห้า
ลองลองหันไปมองซอมบี้
L L แปดห้าอ๋อเนี่ยใช่เห็นเห็นแล้วโอเค
ลองหันไปมองซอมบี้
เนี่ยเนี่ย
มีเขาไม่ได้ซอมบี้เขาไม่ได้ยิง
ใส่ไว้ในฮอเลยก็ได้เดี๋ยวผมเอาเองก็ได้
ในฮออ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะเนี่ยลำนี้แหละ โอ้ยระวังซอมบี้ด้วยนะ อืมไม่ได้เอาไม้ขัดมาเซ็งเฮ้ยโอ้โหซอมบี้ตก
กัดซอมบี้กัดซอมบี้กัดซอมบี้ตกซอมบี้ตกขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
โอเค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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมใครใครเอาเลือด
ผมผมผมนัดนัดนัด
นะ หมอหมอมีถุงเลือดเปล่าไหม
ไม่มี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 
ผมถุงให้ไปสองถุงหมดไปแล้วเนี่ย
หลัก
โอเคโอเคโอเค ไหวไหมนะ
วายวายวาย
ไม่ขาวใช่ไหม
ซอมบี้บา
ขาวโพลนละ
เอาขาวโพลนแล้วเหรอทำไมใครใครมีถุงเลือดบ้าง
หน้าหน้าผมเคลียร์หมดแล้วครับ ดูดู
เจอ bandage เก็บผม bandage
ผมใส่ไว้ในฮอนะ
โอเคครับโอเคเดี๋ยว
ใครใครใส่ชุด ghillie suit ครับเลย
แต่ขาหม
ผมเองผมเอง
แต่คนตินใส่
จะตินจะตินเจอเจอเจอไปเลย
ใครใครมีกระสุนไม่เป็นฟองบ้าง ใครมีกระสุนไม่เป็นฟอง
ไอ้ฟอง
นะครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เจอ
มันหมดกันไวมากเลยพอตอนแรกไม่ค่อยมีใช้กัน
กระสุนเรือไม่เกินสามสิบนัดแล้วผม
นั่งนั่งมานั่งปั๊มกันอยู่ครับปั๊มแม็กด่วนเลยโอเคครับขอบคุณครับ ไปแล้ว เนี่ยใครอยากได้ทนายเดี๋ยวผมนี่เอ๊ะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเก็บไว้ในหอก่อน
ใครมายืน
ขอปืนนี้มาใช้
คนคนที่ถือ พี ดี อย่าดูอย่าขวาง
ขวางเลย
ผมหันฮอให้ให้เอาไปยิงได้ดีกว่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงได้ดีกว่า
มี เอ็ม สี่ ซี ซี โอ อ่ะ ไหนอ่ะ
เนี่ยผมผมผมเก็บมาใช้อยู่ขอใช้กับปืนใช้ทนายมันไม่คล่องซอมบี้มันเยอะ
ขวางปืนฮอ
เฮ้ยใครขวางกระสุน
ใครขวางปืน
ได้ได้
ขวางปืนเดี๋ยวผม
ให้เลือดให้เลือด
ไม่ไม่ไม่ผม
พันแผลพันแผลก่อน
พันแผลก่อนพันแผลก่อน
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวแผลให้
เร็วครับเร็วเร็ว
ผมพันให้อยู่ผมพันให้อยู่ผมพันให้อยู่ ใครจะให้เลือดอะไรให้เลยครับเดี๋ยวผมมีแค่ผ้าพันแผลแล้วตอนนี้
ไม่มีเลือดครับไม่มีเลือด
เฮ้ย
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 เฮ้ยครับยิงกันยิง
เฮ้ยช่วยช่วยช่วย
ครับ ช่วยครับช่วยด่วนครับ
ใครยิงจัสติน
เฮ้ยผมไม่มีไม่มีอันนี้นะ
แบบไม่ไม่ได้
อาหารด้วย
ที่ผมเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้
ครับครับกำลังช่วยกำลังมอร์ฟีนมีมอร์ฟีนมีมอร์ฟีนมีมอร์ฟีน
ขอบัตรแบทด้วยนะ
คนถือคนคนถือ เอ็ม พี ห้า ยิง
อ่ะ
ครับ
ใครถือ
ผมกันเลยครับกันผมกัน
เฮ้ยรู้ป่ะใครยิง
ใครยิงนะครับ
ผมได้ยิง
เอา
ผมผมรู้ว่าซอมบี้ผมรู้ว่าซอมบี้มันวิ่งเหมือนซอมบี้
ให้มอร์ฟีนนะให้มอร์ฟีนนะให้มอร์ฟีนนะ
ไม่เอาเลือดไหมเลือดเลือด
ให้มอร์ฟีนนะ
โอเคครับสุนกัน
เลือดเอาอยู่เลือดเอาอยู่
โอเคครับมอร์ฟีนเรียบร้อย
พอเท่ากันแล้วเนี่ย
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
คนไหนคนไหน
พี่ฟิล์มปืนอะไร
กินเล่สูตรเหรอ
ปืน
ครับผม
ปืนอะไรพี่ฟิล์ม
ปืนฮอ
อ๋อ
กินเล่สูตรใช่ไหม
ไม่ค่อยแรงแรงนั่น
อยู่นะ กูใส่ยังวะ
เอ็ม สองสี่เก้าเจ๋งดีนะเว้ยสองร้อยนัดอ่ะยิงโคตรมัน
แป๊บนึงนะมันมันไม่เหรอ
คุณต้องยืนครับคุณต้องต้องยืน เออขอเลือดใครมีเลือดบ้างเลือดหน่อยครับขอเลือดหน่อย
ไม่มีเลยครับถุงลงถุง
เป็นบัณฑิตอ่ะ
โอเค
ขอเลือดหน่อยครับขอเลือดหน่อย
เฮ้ยอย่าอย่า
แล้วครับผมมาเดียวอ่ะต้องหา
เนี่ยผมเนี่ยผมเนี่ยเอเวนฟอร์เนี่ยเอเวนฟอร์เนี่ยชุดฮีโร่
ไม่ผมผมเอามาเดียว
ผมไป fire station อย่ายิงนะ
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
ไม่ผมไม่เคยไม่ใครหรอกผมจะเป็นบัณฑิต
ซอมบี้เริ่มจะเกิดแค่นี้
มีมีใครเช็ค fire station ยังครับ
เช็คกันแล้วนะ
ผมกลับไปตรงโกดังดีกว่าป่ะไปแม่พี่ฟิล์มโกดังไปเปล่า
fire station มี เอ เค นะ
กับกับ
เห็นแล้ว
ไปตรงไหนบ้างไปไหนเปล่า
fire station มีแต่ เอ เค โอ้ย
ลงไปไปเจอ
ฟิล์มเลยฟิล์ม
เฮ้ยไปไปลงนอนหนึ่ง เฮ้ยใครทำหอ
เฮ้ยรอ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 ด้วยครับพ่อ
อ่ะมันต้องขึ้นได้ป่ะ
กลับแล้วนะยังเลย
จะกลับแล้ว
ยังยังยัง
ยังยัง
ไม่จะมีอีกลำนึง
ผมมีลำพันไหนไหนไม่รู้
ไปลงไปลงนอนก่อนลงนอนหนึ่ง
ฟิล์มอันนั้นฟิล์มวิ่งไปเหรอ
เออวิ่งอยู่
โอเคผมผมไปด้วย
ไปไปไปลงนอนเหรอไปด้วยไปด้วย